โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าว แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนกลับมากับ Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะ1บล็อกของบุ๋มมันเองนะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนโอ้โหดูน้องม้าดูชอบเรามากเลยนะคะ แต่ว่าบุ๋มมีเรื่องจะบอกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนคือในคลิปนี้เสียงมันมีปัญหาบุ๋มก็เลยทำการมาพากย์ใส่ใหม่นะคะทุกคนอาจจะเป็นการบรรยายให้ฟังซะมากกว่า คลิปนี้ก็เลยจะสั้นมากกว่าคลิปปกตินะคะทุกคนโอเคอีกอย่างหนึ่งเสียงในคลิปนี้นะคะ อาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะคะ คือบุ๋มนี่พูดในคลิปนี้จนเจ็บคอมากๆแล้วนะคะ แต่ว่ากลัวจะไม่มีคลิปลงพรุ่งนี้นะ ก็อันที่บุ๋มพาทุกคนมาดูตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของที่เก็บของที่ใหม่ของเรานะคะ คือมีหลายคนอยากให้บุ๋มจัดของมากก็เลยมาทำการจัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็จะมาฟาร์มของซึ่งคลิปนี้ความยาวจริงๆอ่ะประมาณ 45 นาที และบุ๋มอ่ะคิดว่าจะตัดให้เหลือสัก 20 นาที แต่มันแบบ มันเสี่ยงไม่ได้เลยอะทุกคนก็เลยต้องมานั่งพากย์ให้ทุกคนฟังกันว่าในนี้จะทำอะไรบ้างนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดนั่นเองเนาะโอเคนี้บุ๋มก็จะฟาร์มนะคะทุกคนโดย biome ที่เรามาเจอตัวนี้เนี่ยก็เป็น biome red sand นะคะ หรือว่า biome ทรายสีแดงนั่นเองนะ ซึ่งบอกไว้เลยว่ามันก็ดีนะ แต่มันมีของที่เราไม่ค่อยต้องการสักเท่าไหร่เยอะมากนะคะทุกคนพอขุดไปสักพักนะคะ บุ๋มก็ได้เจอกับพ่อค้านะคะ ที่นานๆครั้งจะโผล่มาทีนึงเรายังไม่เคยเจอพ่อค้าสักทีเลยนะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> เจอพ่อค้าด้วย แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็ยังมีอีกเรื่อยๆนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้ มันมากแต่ว่าเสี่ยงไม่ได้ <laughs> โอ้ยอยากจะร้องไห้นะคะ ทุกคนก็มาลงให้หายคิดถึงกันนะ ดูของที่พ่อค้ามาขายมีแต่ของแบบ เกลือๆทั้งนั้นเลยอ่ะไม่มีของดีๆกว่านี้บ้างหรือไงก็ไม่รู้นะคะ โอเคตอนนี้บุ๋มเป็นกล่องเก็บของชั่วคราวนะคะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปเก็บของที่ดีแน่นอนนะ ก็ไบโอมนี้จะเน้นเป็นพวกดินเผาซะมากกว่านะคะ แล้วก็พวกทรายอย่างเงี้ยจะเยอะมากๆเลย ซึ่งแร่เราก็มีได้เพชรได้อะไรบ้างอยู่บ้างนะคะ ก็ถือว่าดีไปเนาะ <laughs> เฮ้ยนี่ก็ดูบุ๋มขุดไปเรื่อยๆนะคะโอ้โหแล้วก็มีน้องลามะอันนี้น่าจะเรียกเป็นลาใช่ไหมน้องลากับน้องลามะเนี่ยโผล่มาเยอะมากนะคะ ในไบโอมนี้ มากแบบมากจริงๆอ่ะทุกคนตอนนี้ยังไม่ได้เจอเยอะหรอกแต่ว่าสักพักทุกคนจะเข้าใจบุ๋มว่ามันมีเยอะขนาดไหนนะคะ เหมือนเป็นการ spoil เลยเนาะแต่ก็จะให้ทำยังไงบุ๋มไม่รู้จะพากย์ยังไงทุกคนฟังดีนะคะ <laughs> อยากให้คลิปมันลงได้ปกติดีจังเลยทำไมไม่เรามันต้องมีปัญหาด้วยเนี่ย ดูมาตัวที่2แล้วนะคะน้องลามะของเราโอ้ยน้องลาไม่ใช่ลามะ ก็จะมีไม้สีส้มแถมมาด้วยนะคะสำหรับไบโอมนี้ก็ดีไปนะแล้วก็ได้ไม้คาเซียมาด้วย สิ่งหนึ่งที่บุ๋มรู้สึกว่าต้องทำก็คือเราเอาน้องไม้คาเซียเนี่ยไปเพาะพันธุ์เพิ่มนะคะทุกคนคือบุ๋มจะพยายามทำฟาร์มต้นไม้ให้มันเป็นแบบว่าคนละชนิดกันนะเห็นไหมจะมีไม้สปรูซไม้สีขาวแล้วตอนนี้ต่อไปก็จะเป็นไม้คาเซียอยู่แถบฝั่งนี้นะคะและอีกฝั่งนึงเนี่ยอาจจะเป็น ไม้ดำหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยต้องรอดูกันก่อนนะคะ นี่แล้วยังไม่พอเราใส่น้องบนเมลเข้าไปด้วยเพื่อให้มันโตแบบรวดเร็วนะคะคือบุ๋มได้กระดูกมาอย่างเยอะมากเลยจากพวกกล่องต่างๆนั่นเองนะ
2,000 years later.
และแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะมี monster party มาเร็วมากแล้ว monster party คือมากันหลายตัวแบบหลายตัวมากอะทุกคนคือบุ๋มตายไปหลายรอบมากแล้วนะแล้วคือน้องไอ้นั่นบุ๋มก็ตายด้วยทั้งหมีขั้วโลกนะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะน้องนกแก้วก็ตายนะคะทุกคนในคลิปนี้คือแบบเราสูญเสียกันเยอะมากเลยคือบุ๋มไม่ได้ต้องการให้น้องตายนะแต่ว่า เราเจอ monster พวกนี้มันไล่ฆ่าทุกคนคิดดูอ่ะ เสียดายมากปกติอาจจะมีน้องหมีขั้วโลกช่วยเราใช่ไหมแต่น้องก็โดนพวก monster นี่จัดการเหมือนกันนะคะ เห็นแล้วแบบสงสารมากเลยที่แรกบุ๋มนึกว่าน้องไม่ตายนะแต่พอกลับมาดูเอ้าน้องตายนะคะทุกคน นี่แล้วในเวลาที่เราจะใช้อุปกรณ์เพชรกันสักทีเนื่องจากว่าอุปกรณ์ธรรมดาบุ๋มสู้ไม่ไหวนะคะทุกคน <laughs> เขาแบบมากันแบบ เกินไปทุกคนเหมือนเรามีหลายคนแต่เขาแบบ เนาะลุมเราแค่คนเดียวไหนดูสิเหลือหรือเปล่าเนี่ยเหลือนี่ไง นี่ไงหนึ่งตัวนี่ค่ะทุกคนจัดการไปจัดการไป อยากให้ทุกคนฟังเสียงมากเลยแต่แบบว่าเสียงมันเบาเพราะว่ามันเป็นไมค์แบบคนละตัวทุกคน <laughs> บุ๋มคือแบบ ตั้งค่าไมค์ไว้ผิดตัวแล้วตัวที่ไม่ได้ใช้อัดน่ะอยู่ไกลมากแล้วบุ๋มไปเชื่อมต่อกับตัวนั้นแล้วเสียงมันไปเข้าตัวนั้นไงทุกคนเข้าใจปะ โอ้โหนี่คือเคลียร์ปาร์ตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็นั่นแหละที่บุ๋มบอกก็ได้เสียน้องหมีแพนด้าหมีขั้วโลกไปนะคะกับน้องนกแก้ว2ตัวไป เสียดายมากทุกคนคือแบบกว่าจะได้น้องมาเนาะแต่อนาคตคงจะเป็นน้องเพิ่มมาเองล่ะนี่ด้วยความที่ <laughs> เมื่อกี้เราตายง่ายเกินไปเพราะไม่ได้ใส่เสื้อเกราะบุ๋มก็เอาพวกแร่ต่างๆมาทำเสื้อเกราะทำพวกกางเกงอะไรอย่างเงี้ยมาป้องกันตัวเองนั่นเองนะคะทุกคนเพื่อเราจะได้ไม่ต้องตายง่ายอีก <laughs> คือแบบเข็ดมากเลยอะตายแบบ ไม่ไหวอะ เฮ้แล้วเราก็คงจะต้องฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนคลิปนี้สั้นกว่าทุกคลิปนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ฟังแบบสดๆไงก็เลยแบบเป็นการบรรยายซะส่วนใหญ่นะคะ ก็เนาะเดี๋ยวขออภัยด้วยนะคลิปหน้าทุกคนก็ติดตามกันดูแล้วกันว่าบุ๋มจะทำอะไรต่อนะคะแต่คลิปนี้ก็ ฟังบุ๋มบ่นไปก่อนเรื่องที่ <laughs> ไม่มีปัญหานะคะ โอเค บุ๋มก็ไปได้วิธีการคราฟสิ่งที่เรียกว่าเชือกมานะคะทุกคน อันนี้เพิ่งรู้จริงๆนะ คือก่อนหน้านี้ก็คือไม่รู้เลยว่าน้องคราฟยังไง แล้วบุ๋มก็เพิ่งรู้จริงๆ แล้วเราก็เลยได้ทำการเอาพวกม้าพวก ลามะพวก ลาอย่างเงี้ยไปไว้ในกรงนะคะทุกคน น้องก็เลยแบบดูโล่งๆไปเลยอ่ะ คือเราเพิ่งคิดได้ว่ามันทำได้ไง <laughs> โอ้โห แล้วดู แล้วตอนนี้นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่บุ๋มก็กำลังเอาม้าเข้าไปก่อนนะคะ เนื่องจากทำกรงม้าเสร็จก่อนนั่นเองนะ ก็เลยจะเอาม้าไปอยู่ด้วยก่อนไม่อยู่ด้วยสิ <laughs> เอาไปไว้ในกรงก่อน พูดอะไรของบุ๋มเนี่ย เริ่มลิ้นพันกันตอนนี้เป็นเวลาเกือบตีหนึ่งแล้วนะคะแทนที่บุ๋มจะตัดคลิปเสร็จแล้ว แต่บุ๋มต้องมาพากคลิปใหม่ เป็นว่าวันนี้เป็นคลิปบุ๋มบิ๋มจมนะคะทุกคน บุ๋มบิ๋มบุ๋มบี้ อุ้ย เฮ้ย อันนี้ก็เป็นกรงลาม้ากับกรงของน้องลานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเห็นนี่ไง เอามาครบทุกตัวเลย บอกเลยว่า เกาะของเรานั้นคือแบบโล่งโล่งจัดๆแล้วนะคะทุกคน แต่เสียดายน้องหมีขั้วโลกอ่ะ กรงของน้องยังเหลืออยู่เลยทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาของการทำ ที่เก็บของของเราแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่เราคอยกันมานานใช่ไหม <laughs> กว่าบุ๋มจะสร้างนะ ที่จริงอันนี้มันก็อยู่ท้ายๆคลิปนั่นแหละ แต่ว่าทุกคนก็จะมาเห็นตอนประมาณนาทีที่7นี่คือ บุ๋มรีมาไกลมากๆเลยนะคะ คือแบบไม่รู้จะให้ทุกคนดูตรงไหนก็เลยให้แค่ดูตรงที่มันสำคัญสำคัญเนาะ ก็ใช้เป็น ที่ได้จากไบโอมเนี้ยนะคะในการสร้างนะ ส่วนมาก ก็เป็นการออกแบบฉบับมั่วเช่นเคยนะคะ <laughs> ความใช้สีน้ำตาลของเรานั้น ก็เป็นโครงแบบนี้นะคะทุกคน และอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ก็สร้างนานอยู่นะ แต่ว่าแบบ เราก็ไปนอนแล้วก็มาสร้างต่อไปฟาร์มแล้วก็มาสร้างต่ออะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็จะได้โครงแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะคะ ไม่ได้ทำแบบโครงสูงมากนะ ต่อไปนะคะก็จะเห็นได้ว่าบุ๋มใช้สีที่มันแบบสว่างสว่างตัดกันกับสีน้ำตาลนะคะทุกคนนี่ ให้มันดูแบบดูมีอะไรมากขึ้นนะ <laughs> แล้วก็พยายามให้มันดูน่ารักที่สุดแล้วนะคะ นี่อาจจะไม่ได้สวยงามมากนะ ที่จริงถ้าหากมันเป็นสีแดงอ่ะ ข้างหน้าจะสวยกว่านี้ก็ได้นะ ใช่ไหม ทำไมเลยถึงเพิ่งคิดได้เป็นสีแดงกับสีขาวอ่ะ แต่ว่ามันอาจจะซ้ำไง ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ <laughs> หมายถึงว่าคนอื่นก็ทำกันมาเยอะแล้ว บุ๋มเองก็เคยทำในคลิปชีวิตรอดแบบซีรีส์ก่อนๆแล้วอะไรเงี้ย แต่คลิปนี้ยังไงไม่รู้ บุ๋มมาใช้สีนี้ในการสร้างนะคะ มันก็เลยเป็นหน้าตาออกมาประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นการวางหลังคานะคะ ใช้เป็น บล็อกหินของเรดแซนนะคะ ในการทำนะ ก็นั่นแหละ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ถ้าเป็นสแลบในการวางเป็นขั้นๆลงไปนะ มันก็จะได้ประหยัดบล็อกด้วยนั่นเอง นี่บุ๋มวางไปทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเป็นโรงนาของเราที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หรือว่าเป็นที่สำหรับเก็บของของเรานั่นเองนะ ก็เหลือแค่วางกระจกนะคะ แล้วก็ติดไฟอีกนิดหน่อยก็เกือบจะเสร็จแล้วแหละ คือนี่บุ๋มก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยพวกแบบว่ากระจกด้วยวางเป็นขอบๆของหน้าต่างนิดนึงนะคะ นี่ ต่อไปนะคะ บุ๋มก็จะทำเป็นประตูมาวางนะคะ เป็นประตูไม้สีส้มนะ นี่เห็นไหมกับพวกรั้วต่างๆ มาใส่ให้มันสวยงามกับอะไรก็ไม่รู้ของบุ๋มเนี่ยหลังคาหน้าบ้านนะคะทุกคน คลิปนี้เสียงแบบ นะคะ ทุกคนอาจจะแปลกๆหน่อยก็ต้องขอโทษจริงๆนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะ ก็กลัวทุกคนจะคิดถึงกันนานด้วยอ่ะเอาและอีกอย่างหนึ่งบุ๋มตกแต่งด้วยการเอาพวกใบไม้อะไรต่างๆ มาวางหน้าบ้านด้วยนะคะทุกคน มันจะได้ดูแบบมีความเขียวร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอดูนะ นี่วางเรียบร้อย แล้วก็อีกฝั่งนึง นี่ เป็นไงคะทุกคนสวยงามไหมคะสำหรับที่เก็บของของเรานะคะทุกคน โดยสรุปในวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็ทำการเอาพวกลามะพวกม้าไปใส่ในกรงนะคะ แล้วบุ๋มก็ทำเป็นที่เก็บของขึ้นมานะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปหน้าที่คนอยากให้บุ๋มทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย